สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังมีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจที่นำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เขาเรียกว่าทำงานเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นผู้ใช้แรงงานวันนี้ก็คงได้หยุดพักผ่อนการอะไรกันเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นในช่วงเวลานี้นั้นเรื่องราวของสิทธิต่างๆเนี่ยนะครับของผู้ใช้แรงงานทั้งหลายเนี่ยนะครับก็มีในส่วนของภาครัฐเองก็มีการออกมาตรการต่างๆนะครับในการช่วยเหลือแล้วก็ดูแลผู้ใช้แรงงานแล้วก็ผู้ที่ทำงานต่างๆเนี่ยนะครับในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำงานที่มีความเสี่ยงนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนานาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากทางภาครัฐด้วยนะครับวันนี้อย่างที่บอกกล่าวคุณผู้ฟังไปนะครับว่าจะมีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมาฝากกันในส่วนของจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ก็คือในเดือนนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับก็มีหลายๆคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยกันในเรื่องของการที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยนะครับว่าจะต้องมีการปฏิบัติอย่างไรหรือเปล่านะครับในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับว่าต้องมีมาตรการอะไรอื่นๆใดหรือเปล่าแล้วคนที่ติดเชื้อแล้วก็จะไปเลือกตั้งต้องเลือกไหมต้องได้เลือกหรือเปล่าหรือว่าเลือกยังไงอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็พูดถึงกรณีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็คือสก.เนี่ยนะครับว่าสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยอยู่ระหว่างการหารือเร่งด่วนกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับเพื่อบริหารจัดการในเขตเลือกตั้งให้มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นการลิดรอนสิทธิ์ของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเพราะว่าการที่ผู้คนเจ็บป่วยแล้วไม่ให้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยถือเป็นการก้าวล่วงเนี่ยนะครับดังนั้นต้องหาวิธีบริหารจัดการการเลือกตั้งให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเบื้องต้นเนี่ยหากผลตรวจ ATK เป็น 2 ขีดหรือว่าติดเชื้อแต่ว่ามีความประสงค์จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าสามารถเดินทางมาแจ้งหน่วยเลือกตั้งได้นะครับโดยใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นซึ่งอาจจะเป็นการจัดคูหาหรือว่าช่องแยกโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะมีการบริหารจัดการการเลือกตั้งเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยแก่ส่วนรวมเนี่ยเป็นหลักแล้วก็จะไม่ให้เป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียแน่นอนนะครับส่วนเจ้าหน้าที่บุคลากรก็จะบริหารจัดการให้เพียงพอซึ่งการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นภารกิจที่เกิดทุกวันเนี่ยนะครับแล้วก็มีความสำคัญต่อการบริหารบ้านเมืองจึงต้องหาวิธีที่ปลอดภัยมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ไม่ลิดรอนสิทธิของประชาชนอย่างเด็ดขาดนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยังบอกอีกนะครับว่า ส่วนการขับเคลื่อนโรคโควิด -19 สู่โรคประจำถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ระบุในส่วนของวันเวลาที่ชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่ปฏิบัติทุกวันนี้ก็คือการเดินสู่การเป็นโรคประจำถิ่นอยู่แล้วแล้วก็จะทำไปพร้อมกันทั่วประเทศนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอาจจะมีมาตรการในจังหวัดของตนเองได้นะครับซึ่งก็เป็นอำนาจภายใต้กฎหมายนะครับก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของมาตรการนะครับในการดูแลความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของการจัดประชุมพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการใช้ยาสมเหตุผลนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้โรงพยาบาลเอกชนและก็คลินิกกว่า 30,000 แห่งทั่วประเทศเนี่ยสั่งจ่ายยาแก่ผู้ป่วยอย่างสมเหตุผลนะครับช่วยลดปัญหาเชื้อดื้อยาแล้วก็เกิดอาการไม่พึงประสงค์นะครับลดการสูญเสียทรัพยากรและก็ค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นโดยทางด้านของดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ได้เปิดประชุมพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการใช้ยาสมเหตุผลในสถานพยาบาลเอกชนผ่านระบบออนไลน์นะครับโดยมีนายแพทย์ธเรศ กรัตนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับรวมไปถึงบุคลากรด้านสาธารณสุขจากส่วนกลางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลเอกชนและก็คลินิกเนี่ยเข้าร่วมประชุมทั้งแบบ onsite และก็แบบออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุผลเนี่ยนะครับก็ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อลดการเกิดปัญหาเชื้อดื้อยาซึ่งเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญนะครับแล้วก็ช่วยลดการเกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการใช้ยารวมถึงลดการสูญเสียทรัพยากรและก็ค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นโดยปัจจุบันนะครับยังคงพบการใช้ยาที่ไม่สมเหตุผลเกิดขึ้นในสถานพยาบาลนะครับอย่างเช่นการบริโภคยาปฏิชีวนะรักษาโรคหวัดซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสการใช้ยาซ้ำซ้อนหรือว่ามากเกินความจำเป็นการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยนะครับจึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากสถานพยาบาลภาครัฐรวมถึงโรงพยาบาลเอกชนและก็คลินิกที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศกว่า 30,000 แห่งนะครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการใช้ยาสมเหตุผลให้เกิดขึ้นเป็นระบบงานประจำซึ่งก็จะส่งผลให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยมีความปลอดภัยจากการใช้ยานะครับนอกจากนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าได้ออกประกาศเรื่องของมาตรฐานการให้บริการของสถานพยาบาลเกี่ยวกับฉลากบรรจุยาพุทธศักราช 2565 นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วแหละครับกำหนดให้สถานพยาบาลเอกชนทุกแห่งเนี่ยจะต้องจัดทำฉลากบรรจุยาให้มีรายละเอียดตรงตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดอย่างเช่นมีการแสดงชื่อสถานพยาบาลชื่อผู้ป่วยชื่อสามัญหรือว่าชื่อทางการค้าของยาเนี่ยเป็นภาษาไทยรูปแบบของยานะครับความแรงแล้วก็จำนวนยาที่จ่ายให้ผู้ป่วยวิธีการใช้ยาสรรพคุณคำเตือนหรือว่าข้อระวังและก็ข้อห้ามใช้นะครับรวมไปถึงวันหมดอายุของยาด้วยโดยประกาศนี้เนี่ยนะครับกำหนดให้โรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับอนุญาตก่อนหน้านี้ต้องจัดทำฉลากยาให้มีรายละเอียดถูกต้องตามที่กำหนดภายใน1ปี ส่วนคลินิกที่ได้รับอนุญาตก่อนหน้านี้ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปีนะครับเพื่อให้ผู้รับบริการเนี่ยได้รับทราบข้อมูลบนฉลากบรรจุยาตามสิทธิของผู้ป่วยซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยนั้นสามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้องปลอดภัยและก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ปลอดภัยจากการใช้ยานะครับทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กรัตนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็บอกด้วยนะครับว่าทางกรมเองเนี่ยก็จะร่วมกับศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการผลักดันให้สถานพยาบาลเอกชนเนี่ยเข้าถึงแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการใช้ยาสมเหตุผลรวมถึงประเมินตนเองด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลผ่านระบบออนไลน์อีกด้วยนะครับสำหรับการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็นับเป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้กับสถานพยาบาลเอกชนแล้วก็คลินิกทั่วประเทศนะครับโดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะฮะที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ด้านการใช้ยาสมเหตุผลแล้วก็การจัดการการดื้อยาด้านจุลชีพเนี่ยนะครับมาร่วมสร้างความตระหนักรู้แล้วก็ความตื่นตัวให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งนี้เนี่ยหากสถานพยาบาลทุกแห่งนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ก็จะช่วยยกระดับนะครับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านยาของสถานพยาบาลผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการใช้ยาลดการสูญเสียทรัพยากรแล้วก็สูญเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญบางทีเนี่ยเราป่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าเราป่วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลว่ากินยาตัวนี้ทานยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่ว่าบางทีนั้นยาที่ทานไปเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้รับตามที่แพทย์สั่งเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการดื้อยาหรือว่าทานไปแล้วรู้สึกกินแล้วหายแล้วพอแล้วบางทียาบางตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับมันต้องกินจนหมดกินจนครบเนี่ยนะครับอย่างยาปฏิชีวนะต่างๆเนี่ยกินจนเชื้อมันหมดบางทีเนี่ยเชื้อมันยังไม่หมดแต่ว่าอาการเราดีขึ้นแล้วเราก็ไม่กินต่อมันก็จะทำให้เชื้อเนี่ยนะครับดื้อยาได้นะครับเป็นครั้งต่อไปกินยาตัวเดิมก็จะไม่หายแล้วก็ต้องเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเพิ่มโดสนะครับหรือว่าเปลี่ยนชนิดยาที่มันแรงขึ้นอันนี้มันก็จะเป็นอันตรายต่อเราเองนะครับคุณผู้ฟังครับก็ต้องปฏิบัติตามนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าป่วยไข้ไม่สบายอย่างไรเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่ปวดหัวตัวร้อนธรรมดาหรือว่าอะไรที่รู้สึกว่ามันผิดแปลกจากหวัดธรรมดาอะไรแบบนี้พบแพทย์ดีที่สุดนะครับคุณผู้ฟังครับไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีการเปิดเผยกันเนี่ยนะครับในเรื่องราวของการที่จะช่วยดูแลในเรื่องของโรคโควิด -19 ว่าการกินถูกหลักโภชนาการบริหารร่างกายสามารถที่จะอยู่กับโควิดได้นะคุณผู้ฟังครับทางด้านของนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชระนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยก็บอกว่าจากการคาดการณ์เป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ post pandemic หรือว่าการประกาศให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นโดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง ATK หรือว่า RT-PCR ที่มีการตรวจเนี่ยมีแนวโน้มลดลงน้อยกว่าวันละ 20,000 คนนะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนคงที่นะครับก็แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้นซึ่งจากผลสำรวจอนามัยโพลเกี่ยวกับพฤติกรรมการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่า หลังสงกรานต์นะครับประชาชนให้ความร่วมมือการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 โดยการสวมหน้ากากร้อยละ 95 ล้างมือบ่อยๆร้อยละ 90 เว้นระยะห่างร้อยละ 84 ตรวจ ATK เมื่อมีความเสี่ยงร้อยละ 84 ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร้อยละ 78 แล้วก็สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นในบ้านเนี่ยร้อยละ 72 นะครับ สำหรับประชาชนบางส่วนที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือว่าปฏิบัติได้บางครั้ง ได้แก่ไม่ได้สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่อไปที่สาธารณะ เนื่องจากหายใจค่อนข้างลำบากอากาศร้อน แล้วก็ไม่ตรวจ ATK เพราะคิดว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง รวมถึงเมื่ออยู่ในบ้านนะครับไม่ได้สวมหน้ากากเพราะว่าไว้ใจคนในครอบครัว หายใจลำบากหรือว่าคนในบ้านเนี่ยนะครับติดเชื้อหมดแล้ว โดยหลังสงกรานต์เนี่ยสิ่งที่ประชาชนเฝ้าระวังก็คือ สังเกตอาการตนเองเนี่ยร้อยละ 79.9 งดกินข้าวร่วมกับผู้อื่นร้อยละ 38.7 แล้วก็ทำงานที่บ้านร้อยละ 18.1 นะครับจึงขอเน้นย้ำให้ประชาชนเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันตนเอง โดยปฏิบัติตามหลัก Universal Prevention อย่างเคร่งครัด แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติด้วยการกินที่ถูกหลักโภชนาการ แล้วก็มีกิจกรรมทางกายเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับทางด้านของดร.แพทย์หญิงสายพินโชติวิเชียรนะครับผู้อำนวยการสำนักโภชนาการก็บอกว่าการศึกษาวิจัยของทีมวิจัยจาก Harvard และก็ King's College เนี่ยนะครับติดตามกลุ่มประชากรอายุ 18 ปีขึ้นไปในสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกาจำนวน 592,571 คนก็พบว่ากลุ่มที่กินอาหารที่มีผักผลไม้ธัญพืชเป็นส่วนใหญ่ในมื้ออาหารเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงติดเชื้อเนี่ยลดลงร้อยละ 9 แล้วก็มีอาการรุนแรงจากการติดเชื้อลดลงร้อยละ 41 เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เน้นบริโภคอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารที่มีผักน้อย แล้วก็การศึกษาข้อมูลอาหารนะครับของบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 568 ราย แล้วก็กลุ่มควบคุม 2,316 รายใน 6 ประเทศนะครับได้แก่ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนสหราชอาณาจักรและก็สหรัฐอเมริกาก็พบว่าผู้ที่กินอาหารที่มีพืชผักผลไม้เป็นหลักเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงที่จะมีอาการปานกลางถึงรุนแรงเนี่ยลดลงร้อยละ 73 เลยทีเดียวครับสอดคล้องกับคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกในปี 2563 ได้แนะนำให้กินอาหารที่หลากหลายนะครับรวมทั้งผักและผลไม้เนี่ยสดทุกวันเลยควรกินธัญพืชเต็มเมล็ดแล้วก็กินโปรตีนจากพืชและสัตว์กินปลาไข่นมนะครับลดการบริโภคเกลือหรือว่ากินเกลือไม่เกิน1ช้อนชาต่อวันโดยเลือกใช้เกลือไอโอดีนนะครับจำกัดการบริโภคน้ำตาลของหวานแล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะครับโดยแนะนำให้กินไขมันแล้วก็น้ำมันในปริมาณปานกลางนะครับเลือกแหล่งอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวอย่างเช่นปลาถั่วน้ำมันมะกอกน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เลี่ยงในเรื่องของการกินอาหารแปรรูปหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเพราะว่าจะมีปริมาณไขมันแล้วก็เกลือสูงนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 8-10 แก้วแล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผู้ป่วยติดโควิด -19 หรือว่าผู้ที่มีอาการลองโควิดเนี่ยนะครับควรที่จะเลือกอาหารอ่อนย่อยง่ายอย่างเช่นปลานมไข่นะครับซึ่งปลาเนี่ยมีโอเมก้า 3 จะช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนไวรัสในเซลล์ได้ แล้วก็เน้นผักผลไม้ 400 กรัมต่อวัน แล้วก็เลี่ยงอาหารแปรรูปต่างๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยควรเลือกกินอาหารที่บำรุงปอดอย่างเช่นขิงพริกหวานแอปเปิลฟักทองขมิ้นชันนะครับมะเขือเทศธัญพืชน้ำมันมะกอกหอยนางรมแล้วก็เบอร์รี่เนี่ยนะครับแล้วก็เน้นกินอาหารให้ถูกต้องตามธงโภชนาการนะครับโดยกินผักเนี่ยวันละ 4-6 ทัพพีต่อวันผลไม้วันละ 3-5 ส่วนซึ่งตัวอย่างเมนูอาหารตามธงโภชนาการใน 1 วันเนี่ยก็ประกอบด้วย1ครับอาหารเช้าก็คือข้าวกล้องต้มปลาเนี่ยนะครับ2นะครับอาหารว่างในมื้อเช้าก็อย่างเช่นนมรสจืดพร่องมันเนยนะครับ3ครับอาหารกลางวันอันนี้ก็อย่างเช่นราดหน้าทะเลใส่คะน้านะครับ4นะครับอาหารว่างยามบ่ายก็อาจจะเป็นขนมจีบหมูสัก2ชิ้นแตงโมหั่นสามเหลี่ยมสัก2ชิ้นนะครับแล้วก็5ก็คืออาหารเย็นนะครับอย่างเช่นเมนูที่เขามีการยกตัวอย่างมาก็อย่างแกงส้มผักรวมแล้วก็ข้าวกล้องอะไรแบบนี้นะครับทั้งนี้ในการเลือกซื้ออาหารควรอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งโดยใช้แอปพลิเคชัน Food Choice นะครับในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็แอปพลิเคชันหวานน้อยสั่งได้ช่วยให้เลือกร้านเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพได้นะครับนอกจากนี้นะครับทางด้านของนายแพทย์อุดมอัศวุฒิมารกุลเนี่ยนะครับผู้อำนวยการกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพก็บอกว่าจากสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของประชาชนเนี่ยนะครับในปี 2562 พบว่ามีกิจกรรมทางกายเนี่ยเพียงพอร้อยละ 74 แต่ว่าในปี 63 นะครับเมื่อเกิดสถานการณ์โรคโควิด -19 ระบาดเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ทำงานที่บ้านแล้วก็มีกิจกรรมทางกายเนี่ยเพียงร้อยละ 54 เท่านั้นเองและในปี 64 ปีที่แล้วนะครับพบว่าวัยทำงานมีกิจกรรมทางกายเพียงพอร้อยละ 66 ส่วนวัยผู้สูงอายุนะครับร้อยละ 58 ประชาชนจึงควรที่จะมีกิจกรรมทางกายเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายอย่างเพียงพอโดยเฉพาะวัยทำงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะนั่งทำงานนานถึง 8 ชั่วโมงสามารถมีกิจกรรมทางกายง่ายๆอย่างเช่นการเดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์นะครับเดินทางด้วยการเดินหรือว่าปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นจะทำให้มีการออกแรงที่เหมาะสมนะครับซึ่งองค์การอนามัยโลกก็ได้แนะนำให้มีกิจกรรมทางกายอย่างน้อยเนี่ย150 นาทีต่อสัปดาห์หรือว่า 30 นาทีต่อวันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับสัปดาห์ละ 2 ครั้งโดยการ weight training อย่างเช่นยกน้ำหนักซิทอัพส่วนผู้สูงอายุก็ให้ฝึกการทรงตัวอย่างเช่นการเต้นแอโรบิกนะครับรำไทชิอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังครับนอกจากนี้เนี่ยควรมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีนะครับก็ต้องนอนหลับให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับคุณผู้ฟังครับจะทำให้โรคโควิด -19 เนี่ยนะครับห่างไกลจากเราได้นะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ